ทีนี้หนูอยากถามเรื่องของ EQ เพิ่มค่ะพี่ขุนเขา เพราะเราจะได้ยินกันว่าจริงๆ IQ เนาะเมื่อก่อนละกันคนจะค่อนข้างให้ค่ากับ IQ ว่าเอ้ยคนนี้เป็นคนฉลาดไหม IQ เท่าไหร่ แต่อีกหนึ่งอย่างก็คือ EQ จริงๆมันมีอีกหลาย Q แหละ แต่ว่าวันนี้ขอพูดถึง EQ ว่า EQ เนี่ยค่ะมีความสำคัญยังไงบ้างอะ
EQ เนี่ยสำคัญในยุคนี้มากขึ้น เพราะตอนนี้ที่มากคือคนฉลาดแต่ที่ขาดคือคนดี ถามว่าทำไมเรามากคนฉลาดแต่ขาดคนดี มันเป็นเพราะว่าสิ่งที่เราคุยกันมาเมื่อกี้เลยครับ เทคโนโลยี ตอนนี้เทคโนโลยีเราคือ information เนี่ยมันเข้าถึงคนทุกคนแล้ว คนทุกคนก็สามารถทันโลกได้ ทันเหตุการณ์คอร์สออนไลน์เต็มไปหมดจ่ายแค่1,500ก็ได้แล้ว หรือไม่ต้องฟ้าข้อ YouTube University นะครับ นั่งดู YouTube ทั้งวันโอ้รู้มากกว่าคนอื่นเลยรู้ไปหมดเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าคนที่ฉลาดนั่นนะครับ ก็คือคนที่รู้ทุกอย่างรู้หลายอย่างบนโลก แต่คนผู้มีปัญญาก็คือรู้ตน คนฉลาดรู้คนผู้มีปัญญาก็นั่นแหละรู้ตนก่อน เพราะฉะนั้นเรายังบอกว่าเราไม่ได้กลับมารู้ตน อันนี้คือสิ่งว่าทำไมเราถึงว่า information ของเรานั้นนำแต่ EQ ของเราก็คือเป็น emotion ของเรานั้นตาม จึงอยากจะให้กลับมาดูครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอารมณ์ของเรานะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคนี้อย่างที่ได้บอกไปเลยว่า ตัวเนี้ยมันล้ำและเกินไปแล้ว ตัวที่เป็น information ของเรา ความสำคัญจึงว่าเราควรจะกลับมาดู EQ ที่อยู่ข้างใน จอคือ information ใจคือ EQ ครับ
ก็กลับมาที่เดิมตรงนั้น
ถูกต้องเลย
อือฮึค่ะ แล้วเราอ่ะจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนที่มี EQ อยู่ในขั้นไหน เราเป็นคนมี EQ เยอะไหม หรือว่าเรา EQ ไม่ค่อยเยอะ เพราะหนูเชื่อว่าจากที่เราเห็นมาแล้วกันก็คือแต่ละคนไม่ได้เท่ากันนะคะ
การที่เราจะรู้หรือไม่รู้ว่าเราเป็นคนที่เป็น EQ ยังไงเนี่ย สั้นๆก็คือเราต้องกลับไปที่เรารู้จักตัวเองแค่ไหนนะอย่างที่บอกเลยนักธุรกิจจะรู้จักคนอย่างกว้างขวาง แต่นักปราชญ์จะรู้จักตนอย่างลึกซึ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นคนมี EQ สูง อยากจะเป็นเขาเรียกกันนะเนาะนักปราชญ์ก็ต้องมี EQ สูงนะเราต้องรู้จักตนอย่างลึกซึ้งไม่ใช่แค่รู้จักคนอย่างกว้างขวาง พัฒนา EQ เริ่มมาจากการกลับมานั่นแหละเหมือนเดิมครับศึกษาที่ตัวเอง แต่จะให้ไปเพิ่มบอกโอ้ได้ยินบ่อยแล้วเรื่องนี้ครั้งที่แล้วก็ได้ยินศึกษาตัวเองต้องทำยังไง จำไว้อย่างนี้ครับทุกอารมณ์เป็นอาจารย์ อารมณ์ไม่ใช่มารแต่ผ่านเข้ามาเป็นครูบาอาจารย์ของเรา อารมณ์ทุกอารมณ์เป็นอาจารย์ของเราเนี่ยแหละครับคือตัวเริ่มการศึกษา EQ ที่ดีที่สุด ทุกอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาอย่าปล่อยอย่าปล่อย พยายามถามเฮ้ยทำไมเราถึงไปโกรธตรงนี้นะทำไมเรื่องนี้มันทำให้เราโกรธขนาดนี้ อ๋อเราโกรธเพราะตอนเด็กๆอ่ะเราเคยโดนแบบนี้มาเนี่ยถามเนี่ยเราจะเริ่มเข้าใจ เพราะว่า EQ คืออะไร EQ แน่นอนย่อมาจาก emotional quotient นะครับตัววัดความฉลาดทางอารมณ์ แล้วถ้าเราอยากฉลาดทางอารมณ์ เราต้องศึกษาอะไรศึกษาอารมณ์ไงครับแล้วรู้ไหมว่าการศึกษาอารมณ์เนี่ยมันดีมากตรงที่ว่าเราจะไม่ใช่แค่ว่าโอ้เป็นนักปราชญ์เก่งอะไรเงี้ยทำไม หลายๆท่านที่เป็นนักธุรกิจที่พี่ไปเจอมาที่แบบเก่งๆระดับประเทศหรืออะไรเงี้ยจะบอกว่าEQ สำคัญมากนะ EQ สำคัญกว่า เพราะว่าที่ที่เรียน marketing ที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้คือใจตัวเองครับใจตัวเองเป็นมหาลัย marketing สุดยอดแห่งมหาลัย marketing คือใจตัวเองเนี่ยถ้าอยากเรียน marketing นั่งนิ่งๆแล้วศึกษาใจตัวเองครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ marketing อ้าว marketing คืออะไรครับ marketing คือศาสตร์ที่ทำให้เรารู้ว่าจะเอาสินค้าหรือสิ่งที่เราขายหรือบริการของเราเข้าถึงคนได้ยังไงถูกไหม
ค่ะ
ทำให้คนรักคนที่เราทำชอบของที่เราทำซื้อของที่เราทำจะเอาถึงใจเขาได้ยังไงจะเข้าใจก็ EQ หมดเลย <laughs> ถ้าทุกอย่างคือ EQ หมดเลยถ้าเราเข้าใจตนเราก็จะเข้าใจคนแล้วเราเข้าใจคนแล้วก็จะเข้าใจตนเพราะว่าใจคนกับใจตนนั้นมันสัมพันธ์และเชื่อมโยงกันฉะนั้นจึงกลับมาที่ว่าอยากพัฒนา EQ อยากรู้ใช่ไหมตัวเองมี EQ น้อยหรือมากน้อยหรือมากทุกอย่างตอบได้จากการสอบอารมณ์ตัวเองก่อนถามมองอารมณ์ทุกอารมณ์เป็นอาจารย์แล้วเราจะสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ตลอดกาลทั้งในด้านธุรกิจในชีวิตและในด้านความเข้าใจสัจธรรม
โอ้หนูฟังแล้วหนูรู้สึกว่าแค่ยุ่งเรื่องตัวเองก็ไม่มีเวลาจะไปยุ่งเรื่องคนอื่นแล้ว
ใช่ก็ที่พี่บอกไงที่พี่คำคมนั้นที่เขาชอบกันที่พี่บอกว่าอะไรนะยุ่งแค่ไหนถึงจะดี ก็ยุ่งจนไม่มีเวลาไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนะยิ่งไปยุ่งกำลังดียุ่งประมาณนั้นนะครับเพราะว่าในบรรดาศาสตร์และศิลป์ทั้งหมดบนโลกใบนี้การยุ่งเรื่องชาวบ้านดูจะเป็นงานที่ไร้คุณค่าที่สุดแน่นอนถ้าเราเป็นยุ่งเรื่องชาวบ้านหมายว่าเราเป็นนักสืบเราเป็นข่าวซุบซิบข่าวอะไรอันนั้นใช่แต่ถ้าโดยปกติแล้วการยุ่งเรื่องชาวบ้านเป็นงานที่ให้คุณค่าต่อชีวิตน้อยมากครับ
คำถามต่อไปแพนด้าอยากถามเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก <laughs> ถ้าสมมติว่าเรามีความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่าหมดไฟในการทำงานหนูว่าหลายๆคนเป็นสุขภาพจิตตอนนี้เนาะเบื่อหน่ายหมดไฟในการที่จะแบบไปทำงานทำอาชีพที่เราทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราพอจะมีวิธีในการเจรจากับสมองเราได้บ้างไหมอะ
เรื่องนี้เป็นปัญหามากแล้วพี่ก็เจอประจำนะพี่ให้ไป2แบบแบบสุขสงบกับแบบทรงพลังนะครับสลับทรงพลังก่อนคือพี่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับความสำเร็จมันอาจเห็นได้ในแสงแฟลชแต่มันต้องถูกสร้างขึ้นมาจากเปลวไฟหมายความว่าถ้าเราไม่สามารถทนกับความเบื่อหน่ายได้ความสำเร็จจะไม่มีทางมาถึงเราเลยเราจะไม่ยากมากครับทุกความสำเร็จมันเกิดจากการที่เรากล้าทำในสิ่งซ้ำๆยอมทำในสิ่งที่น่าเบื่อในทุกงานมีความทรมานอยู่ในนั้นพี่บอกเลยเดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟังงานเกือบทุกงานที่พี่ทำเนี่ยมีความน่าเบื่อสุดๆอยู่ในนั้นนักเขียนเนี่ยนะเวลาเอาไปทำเป็นหนังนะดู บางเรื่องที่ทำเท่มาก อยู่อย่างเงี้ยแบบแล้วก็แบบไอเดียมาเอาคิดแบบเขียนบนไอ้กระจกแบบไม่ใช่แบบไอเดียโอ้นั่งจินตนาการไอ้ JK Rowling นกฮูกบินเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นคริกเก็ตวิของจริงตัดภาพมา
คิดไม่ออก
ลบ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  ถอนหายใจกาแฟหมดไปกลับมา เมื่ออยู่อย่างเงี้ยน่าเบื่อมาก แล้วพี่บอกเลยนะทุกอันทุกงานเลยนะครับที่ดูบนแสงแฟลชแล้วมันดูยิ่งใหญ่อะมันคือเปลวไฟอันเล็กๆที่เขาไม่หยุดลนตัวเองให้หลอมตัวเองมาเป็นเหล็กกล้าที่ยิ่งใหญ่พร้อมจะเอาไปใช้งานเป็นตำนานให้กับผู้คนได้ดูต่อไปมันเกิดจากการลนด้วยไฟในห้องถ้ำมันมืดมิดกับความเบื่อหน่ายอยู่คนตีมันเข้าไปเหล็กเนี่ยตีไอ้นี่บอกแล้วแบบนี้ซูมทรงพลังก่อนนะเนี่ยไอ้ดาบเนี่ยดาบตำนานที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยเบื่อชิบเป๋งเลยตีแม่งเป็นล้านรอบเลยตีเข้าไปตีตีนั่นน่ะก็คือว่านักร้องอย่างเงี้ยเราดูเนี่ยโอ้โหน้องบนเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตโอ้สนุกมากว้าวว้าวดูคนดูเป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นคนไปดูเขาซ้อมดิครับเสียงไม่ถึงเรื่อยๆเสียงตรงนี้โน้ตตรงนี้ฉัน ฉัน ฉัน คนที่เล่นดนตรีพอดีพี่ก็เล่นดนตรีด้วยนะครับแต่ว่าแบบไม่โคตรจะไม่ใช่มืออาชีพหมายถึงงั้นเขาทำอาชีพแต่พี่อะชอบแล้วพ่อพี่อะไรก็เล่นประเด็นคือพี่จะเล่าว่าครูพี่ที่เป็นครูดนตรีหรือคนใกล้ชิดพี่ที่เล่นดนตรีบอกทุกคนเลยว่าเวลาซ้อมอะมันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะคนที่อยู่ใกล้นี่แทบจะอยากเลิกกับเราอะมันทรมานมากครับเวลาซ้อมดนตรีมันซ้ำมากอย่างเปียโนอย่างเงี้ยโน้ตพัง พังพังอย่างเงี้ย พึ่งพังพังอย่างเงี้ยแล้วแบบมันเหมือนคนเล่นไม่เป็นอะคนมาฟังนี่คือแบบนี่มันอะไรวะคือแบบหนวกหูสุดๆเลยอะแต่พอออกไปจริงนะปึ้ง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 เพราะอะไรครับนี่คือการอยู่กับความเบื่อคุณต้องเล่นโน้ตเดิมอีกคอร์ดเว้นเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเป็นร้อยๆครั้งอะเล่นได้หรือเปล่าไหวหรือเปล่าเบื่อเบื่อแล้วทนมันได้หรือเปล่าถ้าทนเปลวไฟได้นั้นเดี๋ยวไปอยู่ในแสงแฟลชครับนั่นแหละทุกอย่างจริงนะบาสเกตบอลอย่างเงี้ยกว่าจะชูตนะชูตโอ้โหชูตโอ้โหลงสวยมากคนตบมือโอ้โห3แต้ม MVP แห่งปีไปดูเขาซ้อมดิครับตื่นมาตี 5ตี 4:30 อะไร4 ชั่วโมงมันอยู่ยังไม่ไปกินข้าวอยู่น่าเบื่อชิบเป่งเลยนะครับแม้มนุษย์ทุกคนในทุกศาสตร์ในทุกงานเนี่ยนะครับถ้าเราอยากสำเร็จจำไว้ว่าความสำเร็จมันมองเห็นในที่สว่างแต่มันต้องถูกสร้างขึ้นมาจากถ้ำอันมืดมิดแล้วมันจะค่อยส่งไปในที่สว่างฉะนั้นจึงมาตอบให้เข้าใจกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับในเรื่องความทรงพลังของคำถามนี้ว่าถ้าเราเบื่อหน่ายจำไว้ว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอถ้าเราเจอและผ่านไปได้เราจะกลายเป็นดาบที่ตีจนพร้อมจะเป็นดาบของแม่ทัพดาบของผู้นำดาบของนักรบตำนานที่เอาไปสร้างเอาไปฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างแล้วไปถึงจุดเป้าหมายแต่ถ้าเราไม่ได้เราก็จะเป็นดาบเหมือนกันแต่เป็นดาบทหารเลวซึ่งไม่เป็นไรครับทหารเลวก็ต้องมีดาบรู้จักทหารเลวไหมครับทหารที่วิ่งไปกองหน้าแล้วโดน โดนธนูปักตายแต่ไม่เป็นไรนั่นคือสิ่งที่บอกแล้วไม่มีดีหรือไม่ดีมันมีสิ่งที่เราเลือกหรือไม่เลือกนะครับเราทนไม่ได้เลยแต่มันก็ไม่ได้ไม่ดีเสมอไปจำได้ไหมครับทุกอารมณ์มันมี2ด้านเสมอความกลัวเบื้องหลังความกลัวมีความรักถ้าเราไม่ได้รักสิ่งนั้นเราไม่มีทางกลัวว่าสิ่งนั้นจะหายไปเรากลัวตายเพราะเรารักชีวิตเรากลัวคนรักป่วยเพราะเราอยากรักเขาอยากให้เขามีชีวิตที่ดีเรากลัวชื่อเสียงเสียเพราะว่าเรารักในหน้าตาและ image ของเราเราเกลียดสิ่งใดเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็กำลังรักความถูกต้องบางอย่างและหลายๆอย่างเราเกลียดคนทิ้งขยะเพราะเรารักโลกนี้ไม่อยากเห็นโลกนี้สกปรกเราเกลียดและโกรธคนที่ตัดหน้าเราเพราะเรารักในความถูกต้องว่าคนเราควรจะขับรถให้เป็นระเบียบเราไม่ควรทำให้ผู้อื่นอันตรายเพราะฉะนั้นอารมณ์เบื่อหน่ายก็จึงมี2ด้านเหมือนกันอารมณ์อิจฉาก็มี2ด้านเราอิจฉาเพราะจริงๆเราอยากพัฒนาชีวิตจริงหรือไม่จริงเราเห็นแล้วเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างนี่คือความสวยงามมากถ้าเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะพัฒนาไปไหนฉะนั้นพี่ยังอยากตอบอันนี้สำคัญมากเลยนะภาคนี้ถ้าเบื่อแค่เมื่อกี้ไปแล้วตัวที่1ให้ทนให้ได้เพราะอะไรเมื่อกี้พูดไปหมดละแต่ตัวที่2อย่าไปกลด่ามันครับความเบื่อมันก็มีความสวยงามและยิ่งใหญ่พี่มาถึงทุกวันนี้ได้ส่วนหนึ่งเลยไม่ใช่ไปไกลหรืออะไรหมายถึงแค่อะไรที่เป็นที่มันจะพอมีคุณค่ากับคนตอนนี้พี่มาถึงแล้วทำได้เพราะความเบื่อนี่เป็นส่วนใหญ่เลยครับน้องแพนด้า เพราะอะไรรู้ไหมพี่ทำอย่างเดียวไม่ได้พี่ทำนี้ละเบื่อละพี่ต้องไปเขียนหนังสืออีกเล่มนึงดีกว่า เบื่อบรรยายละพี่ไปทำตัวนี้ดีกว่าเบื่อละที่จะทำตัวนี้พี่ไปทำอีกอย่างนึงเบื่อตัวนี้เนี่ยแหละครับเบื่อความร้อนความรถติดของประเทศไทยก็พาตัวเองไปอยู่อเมริกา ความเบื่อเนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้มนุษยชาติชนะสัตว์เกือบทุกชนิดเหมือนกันเพราะมนุษย์เบื่อในอยู่ที่ที่เดียวเลยอพยพไมเกรตจากแอฟริกาไปทั่วโลกเลย ถ้าเขาไม่เบื่ออยู่ที่เดิมเขาก็อยู่อันเดิมสิครับถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เราเบื่ออย่าลืมว่าถ้าเราต้องทนทนให้ได้เพราะมันจะฝึกให้เราเป็นตำนานเป็นดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในเปลวไฟแต่ถ้าเราทนไม่ได้เมื่อไหร่ช่างมันครับแล้วเอาความเบื่อนั้นนะขยับตัวเองจากหนอนแก้วที่ไม่กลัวตายมันจะได้กลายเป็นผีเสื้อและโบยบินเพราะหนอนแก้วเบื่อเต็มทนที่จะเป็นหนอนแก้วแล้วอันนี้คือทรงพลังแบบสุขสงบเดี๋ยวพี่สรุปให้แบบสุขสงบหมายความว่าเราเบื่อเพราะเรายังคิดถึงตัวเองเยอะไปแล้วพี่ก็เป็นอย่างนั้น เบื่อเพราะมีตัวตนฉันจะ มีความว่าเบื่อโดยไม่มีคำว่าฉันไหมครับมันไม่มีนะเพราะว่าเบื่อจะมีคำว่าฉันซ่อนอยู่ฉันต้องมาทำอย่างนี้อีกแล้วฉันต้องอยู่ไปนานเท่าไหร่ฉันต้องทนกับสิ่งนี้ไปอีกนานแค่ไหนฉันอยากจะนี่คือมันมีคำว่าฉันไปแปะอยู่มันมีตัวตนไปแปะอยู่แต่จำไว้ว่าเมื่อไหร่อัตตากลายเป็นอนัตตาตัวตนของเราจะหายไปคงเหลือไว้เพียงคุณค่าที่ให้กับผู้คนหมายความว่าอัตตาของเราคือตัวตนเรายังมีอยู่ถ้าเมื่อไหร่อัตตาตัวตนของเราหายไปกลายเป็นอนัตตากลายไม่เป็นตัวตนทุกอย่างที่เรารู้สึกเบื่อหน่ายทุกอย่างมันจะหายไปคงไว้เพียงคุณค่าที่เหลือให้กับผู้คนคือถ้าเกิดเรามองว่างานที่เราทำนั้นอ่ะจริงๆแล้วมันเพื่อผู้อื่น อันเนี้ยมันจะทำให้เราอะความเบื่อมันดับหายไปเอง เรื่องนิทรรศการเนี่ยนะที่พี่เพิ่งทำจบไปเนี่ยนะครับพี่บอกเลยว่าตอนพี่อยู่บนนั้นอะเบื่อแทบจะที่สุดในชีวิตเลยครับเบื่อกว่านี้ก็มีครั้งหนึ่งที่ตอนที่ไปนั่งของท่านโกเอนกา10 วันนะครับหัวท้ายก็12นะแต่ว่าอันนั้นเบื่อสุดไปเลยนะครับและอันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่เบื่อที่สุดนอนอยู่อย่างนั้นนะนอน เป็นสุดทรมานเลยมีความทรมานแต่ทรมานที่สุดของงานนี้ไม่มีข้อแบบไม่ต้องมาสืบเลยว่าอะไรนะที่มากที่สุดคือความเบื่อหน่ายแต่ถามว่าความเบื่อหน่ายนั้นหายไปเพราะอะไรหายไปเพราะหลายอย่างหายไปเพราะลมหายใจการฝึกสมาธิฝึกสติเดี๋ยวถ้าอยากรู้พี่เล่าให้ฟังแต่ที่หายไปเพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและหายไปเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดมีคีย์อยู่แค่อันเดียวครับนึกถึงผู้อื่นครับนึกว่าเนี่ยเลขาที่เขามาอยู่2คนเนี่ยเขาเบื่อกว่าพี่อีกคือพี่ถึงขนาดไปดูในไลฟ์ได้เลยนะครับ24ชั่วโมงมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่พี่ฉีกกระดาษที่อยู่ในสมุดนะครับ เขียนในสมุดเขียนอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังว่าเขียนอะไรแต่คนไปดูจะแบบเขียนอะไรในสมุดแล้วพี่ฉีกแล้วก็เป็นครั้งเดียวเลยที่เรียกเขามาใน3วันนั้นแล้วก็ยื่นกระดาษแผ่นนี้ให้กระดาษนั้นเขียนอะไร <laughs> พี่เขียนว่าขอโทษด้วยนะที่มันน่าเบื่อขนาดนี้ต้องมานั่งเฝ้าดู Netflix เลยนะดู YouTube เล่นเกมก็ได้ไม่เป็นไรเอาหนังสือมาอ่านก็ได้ไม่ว่าเลยเศร้ามากคงเบื่อมากเลยเนาะ นี่คือเขียนให้เขาในนั้นนะแล้วก็ส่งให้เขาเพราะพี่รู้สึกว่านี่มันงานที่เราคิดขึ้นมาเราหาเรื่องที่จะทำเพื่อตอบแทนเพื่อสิ่งที่เราคิดเอาไว้แต่มันไม่ใช่เรื่องของเขาอะคุณหญิงตรงศรีพระศรีไม่ได้ช่วยเลขาพี่อะแต่เขายอมมาแล้วถามว่าตอนนั้นอะเป็นตอนที่รู้สึกยังไงเป็นตอนที่มีความสุขที่สุดเลยครับในความเบื่อหน่ายจากเบื่อนี่คือว่าเพราะตัวตนเราหายไปแล้วเราไปคิดถึงเขาแล้วแน่นอนมันยังทุกข์อยู่เพราะเราคิดถึงเขาแต่เมื่อเราได้ให้ไงนี่ไงความหมายของพี่เมื่อเราได้ให้เราได้ทำมาแล้วพี่รู้สึกแบบ นอนหลังจากนั้นมีความสุขขึ้นมากเลยเพราะพี่รู้แล้วว่าเขาอาจจะได้ดู Netflix แล้วอ่ะเขาตอนแรกเขากดดันอ่ะพี่ว่าเขาไม่กล้าหรอกนะครับเขาไม่กล้าที่จะมานั่งดู YouTube เล่นเกมหรอกแต่หลังจากที่พี่พยายามแบบนึกถึงแล้วเนี่ยอัตตามันหายไปนึกถึงว่าโอเคโอเค คนที่มาเขาจะรู้สึกยังไงตัวนี้เรียบร้อยดีหรือยังนิทรรศการมีป้ายตรงไหนไม่โอเคหรือเปล่าเก้าอี้พอหรือเปล่าแสงแสด สาดตาเขาหรือเปล่าเขาจะรอเรานานหรือยังพวกเนี้ยถามว่าทำไมเวลาเราคิดแบบนี้แล้วเราไม่เบื่อเลยเพราะมันไม่ได้คิดถึงตัวเองน้องแพนด้าคำก่อนหน้านั้นคืออะไรฉันมันนั่งทำนอนทำบ้าอะไรอยู่บนนี้นานขนาดนี้วะเนี่ยมันแกวกมันปวดก็ปวดแม่งโง่จริงๆเลยที่คิดอะไรมันนานไปเนี่ยคือฉันหมดเลยนี่คือมีตัวเราหมดเลยแต่เมื่อคิดถึงผู้อื่นปุ๊บความเบื่อเหล่านั้นหมดเลยครับอัตตากลายเป็นอนัตตาหายไปในขณะนั้นเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราอยากที่จะไม่มีตัวตนมีวิธีหนึ่งที่มหาตมะคันธีสอนเอาไว้แล้วก็แนะนำให้เราทำออกไปรับใช้ผู้อื่นจนตัวตนนั้นหายไปเพราะคำว่าซามูไรมาจากคำว่า to serve ไม่รู้รู้กันหรือเปล่าซามูไรภาษาเนี่ยนะแปลว่า to serve ก็คือรับใช้การที่เรา จะเป็นผู้นำพี่ว่าสิ่งที่เราสำคัญที่สุดคือเราทุกคนเป็นผู้นำไม่ได้หรอกแต่เราทุกคนสามารถเป็นผู้นำความงดงามเข้ามาในโลกใบนี้ได้เราทุกคนเป็นผู้นำไม่ได้แต่เรานำความงดงามเข้ามาในโลกใบนี้ได้โดยการที่เปลี่ยนทุกอารมณ์ของเราเนี่ยเป็นพรเป็นสิ่งประเสริฐโดยการพลิกมันเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตของเราและผู้อื่นรวมทั้งการเปลี่ยนความเบื่อหน่ายมาเป็นจากอัตตาเป็นอนัตตาเพื่อนึกถึงผู้อื่นรับใช้ผู้อื่นแล้วรับรองครับว่าต่อให้ความเบื่อมามันจะหายไปเพราะไม่มีอะไรที่ติดเอาไว้ตัวตนเราไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้วครับ
ทีเนี้ยพอเราพูดถึงเรื่องนิทรรศการ3วันสุดท้ายเพื่อการตายอย่างสงบ หนูเลยมีคำถามค่ะว่าแล้วการตายหรือที่เราศึกษากันจะมีคำว่ามรณานุสติทำไมเราถึงต้องศึกษามรณานุสติด้วยมรณานุสติคืออะไรแล้วก็สำคัญยังไง
มรณานุสตินะครับตรงชื่อเลยคือมรณะตายสติเหมือนระลึกถึงนะครับทำไมเราต้องระลึกถึงความตายเพราะการระลึกถึงความตายทุกวันจะทำให้เราไม่ลืมว่าสิ่งสำคัญคืออะไรนี่เลยครับทำไมมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอย่างเช่นนะครับเรามีเรื่อง เครียดเรื่องเครียดของเราก็คือว่าเราหุ่นไม่ดี เราแบบโอ้เราอยากลดโอ้ดูหน้าไม่ดีหน้าแบบหน้าตาหุ่นเราเครียดมากเลยเรื่องนี้แต่เราลืมไปว่าไม่ว่าเราจะหุ่นดีหรือไม่ดีไม่ว่าหน้าเราจะเป็นยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องตายครับทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนั้นแปลว่าไม่ดูร่างกายไม่ต้องดูแลตัวเองเลยหรือเปล่าไม่ครับตรงข้ามครับมันแปลว่ายิ่งต้องดูแลเพราะว่าร่างกายนี้ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดเราเลยระลึกไงครับว่าสิ่งสำคัญคืออะไร สิ่งสำคัญก็คือใจกับกายแล้วนี่ไงมันจะกลับมาให้ระลึกทุกอย่างมันจะถูกต้องโดยอัตโนมัติเองถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ตลอดไปมรณานุสตินี่ช่วยทุกเรื่องเลยจริงๆช่วยทุกตัวอย่างสมมุติเราบอกซุบซิบนินทาไอ้นี่มันแบบคนในที่ทำงานของเราหรือคนในที่เรียนของเราเนี่ยเกลียดขี้หน้ามันมากเลยมันเป็นคนแบบอู้งานมันแบบชอบแบบเอาเรื่องคนอื่นไปพูดแล้วเรากลับมาพรุ่งนี้เราอาจจะตายเราเดินออกไปหน้าแบบเนี่ยไปกินข้าวกลางวันเนี่ยพักเที่ยงเนี่ยอาจจะตายเลยก็ได้นะเราอยากให้ความคิดสุดท้ายของเราคือว่าโหยไอ้นี่มันเป็นคนที่ซุบซิบนินทามากเราก็ตายไปอย่างนั้นเหรอชีวิตเราจะมีแค่นั้นเหรอไม่ เราก็จะแบบโอ้สิ่งสำคัญก็คือว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรที่เป็น ใจความอะไรที่มีความหมายต่อเราหรือคนที่เรารักเลยเราจึงกลับมาว่าสิ่งสำคัญเราคือดูแลตัวเองและคนที่เรารักช่างมันไอ้นี่มันจะพูดทุกซิบนินทาช่างของมันไม่ได้ ไม่มีความสำคัญอะไรเลยนี่แหละครับก็คือสิ่งที่เป็นพรและสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดของมรณานุสตินะครับเพราะอย่าลืมว่าชีวิตกับความตายสุดท้ายก็ห่างกันเพียงแค่หนึ่งลมหายใจครับ
จริงค่ะเพราะว่าอย่างตัวหนูเองเนาะหนูก็ค่อนข้างที่จะมรณานุสติอยู่บ่อยๆเหมือนกันเท่าที่นึกได้เหมือนเป็นการดึงสติตัวเองเวลาที่เราเจออะไรก็ตามแล้วเราแบบก็ดูอารมณ์หรืออะไรก็ตามแล้วเราก็มาคิดว่าเออเดี๋ยวก็ตาย พอคิดอย่างนี้มันก็แบบว่าแล้วเราควรทำอะไรตอนนี้ก็เป็นประมาณนั้นที่แบบอันนี้หนูก็ใช้กับตัวเองทีนี้หนูอยากถามพี่ขุนเขาเพิ่มว่าอย่างที่ชื่อนิทรรศการนะคะเพื่อการตายอย่างสงบอย่างเงี้ย แล้วการตายอย่างสงบอะมันเป็นยังไงอะคะ
การตายเนี่ยความตายเรามักจะ associate หรือว่าผูกโยงกับยมทูตยมบาลมัจจุราชนะ
อืมค่ะ
พี่มองว่าการตายอย่างสงบคือการตายที่สามารถมองตามัจจุราชและยมทูตและยิ้มบอกเขาได้ว่า I'm ready พร้อมแล้วนี่แหละคือความตายอย่างสงบที่สุดซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากของพี่เนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆกว่าตอนแต่ก่อนมากเพราะอะไรสิ่งนี้คืออยากให้ทุกคนเลยครับความตายที่ดีพี่ว่าเกิดจาก2อย่างนะ1. พินัยกรรม 2. การได้ทำในสิ่งที่อยากทำเพื่อที่วันตายจะไม่เสียใจที่ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเกิดจาก2อย่างนะครับ no regret กับ preparation ที่เตรียมเอาไว้แล้วเอาเป็นตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับตัวแรกก็คือพินัยกรรมเนี่ยพี่พูดเรื่องนี้เราต้องจะยาวมากเพราะว่าพี่อยากให้ทุกคนเนี่ยทำพินัยกรรมพี่ทำพินัยกรรมมาเป็น 4-5 ปีเลยเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนอัปเดตคอยอัปเดตคอยเอาเปลี่ยน password ก็ต้องเข้าไป password ใหม่แล้วนะอะไรเงี้ยให้ password ไปทำไมเพราะว่างานที่เราได้ทำแล้วยังไม่เสร็จคนอื่นเขาจะได้เอาไปเผยแพร่ด้วยเงินที่เรามีอยู่เนี่ยหนังสือเขียนไม่เสร็จแล้วคนไม่ได้อ่านเราก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วสิ่งที่อาจจะพอช่วยให้คนคนหนึ่งความตายของเราอ่ะหนึ่งความตายล้านคนอาจจะตื่นก็ได้นี่คำท่านวอหนึ่งคนตายล้านคนตื่นหนึ่งคนตายพันคนตื่นหนึ่งคนตายหมื่นคนตื่นก็เป็นไปได้หมายความว่าเราตายแล้วเราจะหายไปอย่างนั้นเหรอแล้วผลงานเราล่ะที่ยังไม่เสร็จล่ะพี่ยอมไม่ได้พี่เลยให้ username password และเงินทุนเอาไว้เรียบร้อยละว่าแค่เอาสิ่งเนี้ยไปพิมพ์ไปโพสต์ในคลิปบางหนังสือพิมพ์บางเข้าไปในเว็บไซต์เป็นบล็อกเป็นอะไรเงี้ยเพื่ออย่างน้อยมันจะได้เป็นประโยชน์พี่พูดเรื่องนี้แค่บอกว่านี่แหละที่ทำให้พี่เริ่มมองตามัจจุราชได้ด้วยความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆครับพินัยกรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์ทุกคนควรทำพินัยกรรมจะไม่ได้ทำแค่ให้เราพร้อมตายแต่จะทำให้เรารู้ได้ว่าเรารักใครที่สุดและใครรักเราที่สุดเพราะคนเหล่านั้นจะอยู่ในเอกสารนั้นเราจะได้แบบโหเรารักคนคนนี้ขนาดนี้เลยนะหรือ คนคนนี้ก็ไม่ได้รักเราขนาดนั้นเขาเลยไม่อยู่ในนี้ฉันจะมอบให้คนนี้ทำไมฉันมอบให้เขาฉันรักเขามากและเขารักฉันมาก โอเคอันนี้เราก็จะได้กลับมาทบทวน มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆมันเป็นเหมือนกระจกแห่งชีวิตเลยพินัยกรรมไม่เพียงเท่านั้นทรัพย์สมบัติอีกโอ้เรามีเท่านี้เหรอเนี่ยโอ้น้อยนะเนี่ยเราต้องหาเพิ่มเพื่ออะไรทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังทิ้งไว้ให้ลูกหลานพ่อแม่เกิดเราตายแล้วใครดูแลพ่อแม่เราเนี่ยเกิดตายแล้วใครดูแลลูกเราเนี่ยอันนี้ก็มีอันนี้พอหรือเปล่าที่จะให้สังคมอยากตายไปพร้อมอะไรมูลนิธิอะไรทิ้งไว้ให้คนไหมเขียนหรือในทางตรงข้ามเพิ่งรู้อ้าวนั่นมีทรัพย์สินเยอะขนาดนี้นี่หว่าโอเคนั่นเอาไปบริจาคบ้างเนี่ยได้ดูอีกครับยังไม่พอเราได้รู้ด้วยว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญเขียนเขียนอยู่เราก็บางทีน้ำตาไหลออกมาเลยเขียนเขียนอยู่แล้วแบบโอเคนี่คืองานศพของเราจะเป็นเราอยากให้เป็นแบบนี้ใช่ไหม จริงๆมันอาจจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้เลยก็ได้นะเนี่ยเราไม่รู้เลยนะเนี่ยนี่งานศพของเราอยากให้แล้วเราก็แบบเราอยากให้คนพูดถึงงานศพของเราเป็นยังไงอยากให้เขาพูดถึงเราแบบไหน ซึ่งพี่พูดไปละเอียดมากเลยในคลิปว่าอัลเฟรดโนเบลที่ก่อตั้งรางวัลโนเบลก่อตั้งเพราะว่าคนมีคนขนานนามเขาว่าเป็นพ่อค้าแห่งความตายเพราะว่าเขาเข้าใจผิดเอาข่าวงานศพเขาออกมาเร็วก่อนเวลาเขายังไม่ได้ตายนะที่จริงเขาเลยเอาเงินขายไดนาไมต์ทั้งหมดมาทำรางวัลโนเบลนี่แหละก็คือเขาอยากให้คนพูดถึงเขาในงานศพว่าเป็นฐานะผู้สร้างรางวัลโนเบลอ่ะอันเนี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ทบทวนชีวิตตัวเองชีวิตความหมายฉันคืออะไรแล้วฉันอยากถูกจดจำยังไงแล้วอยากถูกพูดถึงยังไงทุกอย่างเหล่านี้จะค่อยๆทำให้เราพร้อมรับมือกับการมองตามัจจุราชมากขึ้นและสำคัญที่สุดเมื่อกี้บอกไปแล้วเราจะคิดด้วยว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรบ้างที่เราอยากทำตอนเขียนพินัยกรรมเราจะแบบว่าเออว่ะเราจะตายแล้วเนี่ยนี่ฉันเคยอยากจะพาคนคนนี้ไปที่ที่เนี้ยหรือตัวฉันเองเคยอยากจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จยังไม่ได้ทำเลยแล้วพินัยกรรมฉันเขียนไว้แล้วใครจะมาทำแทนฉันได้เนี่ยใครจะไปเที่ยวที่นี่แทนฉันได้ใครจะไปทำสิ่งนี้ไม่ได้ฉันต้องทำเองมันจะกลับมาเลยนั้นทำเลย ฉันทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเลยหรือวันนี้ทำเลยวินาทีนี้หลังเขียนเสร็จปิดปุ๊บเซ็นปุ๊บไปทำเลยเพราะการเขียนพินัยกรรม นั่นแหละครับการตายอย่างสงบเกิดจากการที่เราครบจบในตัวเองแล้วว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อใครและจะทิ้งสิ่งใดไว้ข้างหลังให้โลกใบนี้บ้างครับ
ทีนี้หนูอยากถามพี่ขุนเขาต่อว่าแล้วตอนที่พี่ขุนเขานอนอยู่บนเตียง3วันนะคะที่เป็นผู้ป่วยระยะท้ายเนี่ยค่ะมันมีความคิดอะไรที่แล่นเข้ามาในหัวพี่ขุนเขาบ้างไหมอะ
มีประมาณแบบ3ความคิดหลักๆ 1พี่พูดให้ฟังไปแล้วก็คือว่านี่มันคือเปลวไฟเราต้องอยู่กับเปลวไฟและความเบื่อหน่ายนี้ให้ได้เพื่อความสำเร็จที่เราตั้งใจเอาไว้เราต้องเป็นนักรักษาสัญญาเพราะว่าถ้าสิ่งที่คุณพูดมันศักดิ์สิทธิ์ชีวิตคุณจะสุขสงบและส่งพลังอันนี้คือพี่บอกตัวเองแล้วพี่ก็พยายามแบบนั่นแหละทำให้มันดีขึ้นก็บอกจะทำ3ก็ต้อง3ก็ต้องย้ำกับตัวเองความคิดวนมาแล้วฉันจะเลิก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 เลิกไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่คำพูดเราเป็นวาจาสิทธิ์นั่นแหละชีวิตเราสุขสงบส่งพลังแน่นอนอันนี้คืออันที่1ตัวที่2นะครับคือความคิดที่ว่าอันนี้มันจะตลกนิดนึงนะครับพี่อะคิดแล้วว่าพี่ไม่มีทางทำงานนี้สำเร็จเลยถ้าพี่ไม่มีเงิน พี่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แบบมันดีมากนะเนี่ยกว่าจะได้มาขนาดนี้แล้วพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วธรรมะกับธนบัตรไม่จำเป็นต้องขัดกันเสมอไปซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องวัดนะครับเดี๋ยวเรามีเรื่องดราม่าวัดอะไรมาอีกโอ้วัดรับเงินไม่เกี่ยวนะครับเอาแล้ววัดสร้างด้วยอะไรครับวัดสร้างด้วยไอ้นี่ครับเอาเสกน้ำมนต์สร้างวัดขึ้นมาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับวัดสร้างแบบว่าเอาข้าวเหนียวมาก่อกันเป็น พระพุทธรูปหรือเปล่าไม่ใช่วัดสร้างจากเงินครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเงินก็คือญาติโยมบริจาคเงินเข้ามาเงินนี้เอาไปให้ผู้รับเหมาก่อสร้างเราสร้างความหมายพี่ก็คือว่าพี่รู้สึกว่าพี่รู้มานานแล้วนะและเขียนไว้ตั้งแต่สมองเศรษฐีแล้วว่าธรรมะกับธนบัตรถ้าเราใช้ให้ดีมันจะไม่ขัดกันพี่ก็ยิ่งได้คิดเรื่องนี้มากขึ้นตอนที่อยู่บนนั้นว่าใช่ฉันหาเงินนี่แหละฉันจะหาแล้วฉันจะเอามาทำสิ่งที่ฉันคิดว่ามันดีต่อผู้คนงานนี้สำเร็จได้แล้วทำให้คนเป็นพันๆพันๆแล้วเป็นหมื่นๆเนี่ยนะได้รู้เรื่องชีวามิตรเนี่ยมากขึ้นเนี่ยนะครับเพิ่งพี่ดีใจไม่ใช่เพราะพี่ทำสำเร็จเพราะคนรอบข้างนะแต่มันเป็นเพราะว่าเรามีเม็ดเงินที่สามารถสร้างขึ้นมาได้จึงอยากจะบอกไว้ว่า เงินคือพลังงาน ทรัพย์สินคือพลังงาน พลังงานถูกเปลี่ยนมาเป็นพลังงานได้เสมอ ถ้าเรารู้วิธีที่จะรับมือกับมันอย่างถูกวิธี เพราะเงินก็คือแค่เครื่องมือเหมือนไฟ จะเอาไปลนตัวเองให้ตายคอกตายไปก็ได้ หรือจะเอาไปหุงหาอาหารที่ดีที่สุดให้กับผู้คนได้มีชีวิตที่มีคุณค่าและมีสุขภาพที่ดีก็ได้เช่นกัน นี่คืออีกสิ่งที่ได้เรียนรู้ตอนที่อยู่บนนั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องเงินเนี่ยนะครับ พี่ก็เลยได้เข้าใจด้วยว่าหากเราดีเรายิ่งต้องดัง เพราะว่ายิ่งเรารวยเราก็มีโอกาสจะช่วยคนได้มากขึ้น และสิ่งสุดท้ายที่ได้เรียนรู้คือลมหายใจของเรานั้นเป็นสิ่งที่ ประเสริฐยิ่งนัก สุดท้ายแล้วอยู่บนนั้นคือนอนขอบคุณครับคิดขอบคุณ ขอบคุณคนที่มา ขอบคุณคนที่มางานนะครับ ขอบคุณคนที่ช่วย และขอบคุณที่สุดขอบคุณร่างกายของเรา นี่เสร็จแล้วฉันยังเดินออกไปได้ ฉันคิดว่าฉันเบื่อเพราะว่าเสร็จแล้วฉันรู้ว่าฉันเดินออกไปได้ ผู้ป่วยเดินไม่ได้นะครับ เขาก็ต้องนอนอยู่อย่างนั้นแหละ พี่ขอบคุณแบบมากเลยที่ร่างกายตัวเองยังเนี่ยเห็นไหมความขอบคุณมันมองใจมันสำคัญขนาดไหนว่า ฉันไม่ใช่แค่เดินออกไปได้ ฉันลุกแล้วก็ลงบันไดจากเตียงนั่นน่ะลงไปแล้วก็พูดคุยกับคนได้ เพราะฉันไม่ต้องติดเตียงอยู่ ลมหายใจของเราจึงเป็นอย่างที่บอกว่า พี่ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น ก็คือความเข้าใจในผู้ป่วยระยะท้าย จึงอยากจะนำเนื่องไปครั้งที่แล้วพี่พูดให้ฟังแล้วว่าปัญญามาจากคำว่า wisdom วิแปลว่าเห็น วิดีทัศน์วิดีโอ วิสัยทัศน์ ทุกอย่างเนี่ยแหละครับที่บอกไปแล้วนะครับ แต่อีกอันหนึ่งที่พี่ลืมพูดถึงแล้วยิ่งใหญ่ที่สุดขอแชร์มากอันนี้ครับ ลืมไปได้ยังไงไม่รู้ วิปัสสนา มาจากคำว่าเห็นเหมือนกันครับ วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งตามความเป็นจริง นี่แหละคือคำว่าวิปัสสนา มองแล้วเห็นแล้วว่าสิ่งใด เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ มันเป็นเช่นนั้นเองตัถตา เวลาไปท่านโกเอน90 วันเหมือนนอนอยู่บนนั้นเดะเลยครับ คือเราจะเริ่มเห็นกายและใจของเราชัดขึ้น เห็นตามความเป็นจริงมากขึ้น สุดท้ายอะไรที่ทำให้เราทุกข์ สุดท้ายอะไรที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายความคิดของเรานำเราไปอยู่สิ่งไหนบ้าง และความเบื่อหน่ายและทุกอย่างอะไรเงี้ยที่มันจะผ่านมาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง 3 สิ่งนี้แหละครับที่พี่ไม่ใช่แค่ได้คิดแต่โชคดีว่าได้เห็นตอนที่ทำนิทรรศการนี้ครับ